สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักครับ กลับมาพบกับ Yongyuth ในรายการพูดจาภาษาเพลง ประจำวันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 นะครับ ช่วงนี้ก็กลับมาพูดถึงเรื่องวงการเพลงของเรา ล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องการเมืองเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ พูดมาเยอะแล้วนะครับ เอามาเรื่องเพลงของเราดีกว่านะครับ ก็จะขอเอาคำตอบที่เคยมีเพื่อนๆน้องๆถามมาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ถามว่าทำอย่างไร ถึงจะร้องเพลงได้หลากหลายแนวหลากหลายนักร้อง หรือเกือบ ทั้งหมดนักร้องที่มีอยู่ในเมืองไทยทั้งในอดีตและปัจจุบัน แบบลุงยุทธ ทำอย่างไรครับ <laughs> ขอตอบเอาตัวเองเป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับ ก็คือผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงทุกแนว ไม่ว่าลูกทุ่ง ลูกกรุงสตริงเพื่อชีวิต หมอลำผมก็ฟังหมดทุกแนว เพื่อมาเปรียบเทียบ ดูว่า เพลงแต่ละชนิดแต่ละแนวนี่ มีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆครับ เมื่อท่านอยากจะร้องเพลงของครูเอื้อท่านก็ฟังเพลงของครูเอื้อ ท่านจะร้องเพลงของครูจรินก็ฟังเพลงของครูจริน จะร้องเพลงของครูสุเทพก็ฟังเพลงครูสุเทพ ซึ่งตรงนี้ก็ง่ายมากนะครับ เปิดไปที่ YouTube ไปที่ค้นหาพิมพ์ชื่อนักร้องเพลงต้นฉบับก็จะขึ้นมา ท่านก็เลือกเอาว่าเพลงที่ท่านจะฟัง ท่านเปิดแล้วก็ร้องตามร้องตามร้องตามจนท่านแม่นแล้ว ท่านก็ไปร้องในคอมอัดคลิป ลองฟังดูก่อนว่าโอเคหรือยัง ถ้ายังไม่โอเคก็อัดใหม่นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ การที่จะร้องเพลงได้หลากหลาย ก็คือต้องฟัง ฟังให้ชัดฟังให้แม่นว่าต้นฉบับ ท่านร้องอย่างไรโดยเฉพาะเพลงในยุค 60 ปี แต่ในยุค ครูสมยศครูทูลครูเอื้อเนี่ยถือว่าเป็นปรมาจารย์ ทางด้านเพลงต้นแบบต้นฉบับนะครับ ที่หลายๆท่านเอาไว้เป็น ครูบาอาจารย์นะครับ เอาไปฝึกสอนร้องเพลงกันมากมายนะครับ นักร้องทั้งสามท่านที่จะกล่าววันนี้ก็นับว่าเป็น บุคลากรผู้ทรงคุณค่าในอดีตนะครับ ที่เพลงของท่านทั้งสามนี้ก็ยังมีคนเอามาร้อง มาฟัง จนถึงปัจจุบันคิดว่าคงจะ ยันอนาคตอีกนาน ทั้งๆที่ผ่านมา 60 กว่าปีนะครับ เพลงของท่านเหล่านี้ก็ยังมีมนต์ขลังนะครับ เกิดมานึกถึงครู สมยศก็ต้องเพลง กระท่อมไพรวันนะครับ นึกถึงครูทูลก็ต้องโปรดเธอดวงใจ นึกถึงครูเอื้อก็ต้องคิดถึงนี่ครับ เป็นเพลงที่ทำให้คนรู้จักนักร้อง อมตะทั้งสามท่านนะครับครับเพราะนั้นก็ง่ายๆ ถ้าท่านอยากจะฟัง ร้องเพลงของครูสมยศท่านก็ เปิดไปที่ YouTube พิมพ์ชื่อสมยศทัศนพันธ์เพลงของท่านก็จะขึ้นมานะครับ ท่านก็เลือกเอาเพลงนี้ว่าท่านจะร้อง แล้วก็ร้องตามร้องตามร้องตามจนแม่นแล้วท่านก็ไปร้อง ในคอมนะครับอัดคลิปวิดีโอมาให้พวกฟังว่าโอเคหรือยัง พวก ยังไม่โอเค ก็ลบอัดใหม่ครับไม่เป็นไร อัดซ้ำหลายๆเที่ยวจนแม่นนะครับต้องใช้เวลาครับบอกอย่างที่บอกว่าการร้องเพลงนี่จะกำหนดเวลาว่ากี่เดือนกี่ปี มันไม่ได้หรอกครับอยู่ที่ว่าเรา มีความชำนาญหรือยังเนี่ยมีความแม่นยำในอักขระจังหวะและทำนองนะครับ มันต้องใช้เวลา ผมเองก็ร้องเพลงมาตั้งแต่ปี 2507 ถึงปีนี้ก็ 60 ปีแล้วนะครับ ก็พูดอย่างไม่อายทุกวันนี้ก็ยังฝึกซ้อมอยู่ <laughs> นะครับฝึกซ้อมไปเรื่อยๆครับลองฝึกซ้อมไปจนร้องไม่ไหว นะครับตราบใดที่ยังร้องไหวก็ร้องไป เคยถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าดีร้องเพลงนี้ดีมาก อันดับแรกคือช่วยฟื้นฟูความจำ อย่างเพลงที่เราจำเนื้อได้เราก็ไม่ต้องดูเนื้อเราก็เอา ความจำของเราที่เคยร้องมาในอดีตมา คุณหมอบอกว่าช่วย ทบทวนความจำป้องกันอัลไซเมอร์หลงๆลืมๆแล้วก็ ไม่ให้เกิดความซึมเศร้ามีแต่ความสุขใจเนี่ยอันนี้คุณหมอยืนยันเลยว่า ถ้ายังร้องไหวก็ร้องไปอย่าหยุด การร้องเพลงไม่มีกำหนดว่าอายุเท่าไหร่ถึงหยุดตราบใดที่ท่านยังร้องไหวร้องต่อไปนะครับ เพราะนั้นน้องๆที่เคยถามมาว่า อยากจะร้องเพลงให้ได้หลากหลายก็อย่างที่บอกนี่ก็ท่านก็ฟัง เมื่ออยากฟังร้องเพลงครูเอื้อก็ง่ายก็ฟังเพลงครูเอื้อต้นฉบับ ฟังแล้วก็ร้องตามร้องตามร้องตาม จนแม่นแล้วก็ไปอัดคลิปมา ให้พักพวกดูฟังดูโอเคยังเพื่อนพวกว่าโอเคแล้วอ้าวส่งไปลงเฟซลง YouTube ส่งไปในเมสเสจอะไรก็แล้วแต่แล้วส่งไปในไลน์เพื่อน <laughs> ถ้าเพื่อนตอบกลับมาว่าโอ้เดี๋ยวนี้ร้องเพลงเก่งอันนี้ว่าจะได้แล้ว นะครับ คือการฝึกจากต้นฉบับที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ความแม่นนะครับ ความแม่นยำ ว่าต้นฉบับท่านร้องอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเพลงอายุ 60 ปีลงมาครูสมยศครูทูล ครูเอื้อนี่เรียกว่าเทคนิคการร้องของท่านนี่ว่าหาที่ติไม่มี หา มหาในยุคปัจจุบันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะทั้งสามท่านเนี่ยเทคนิคการร้องนี่ว่าสุดยอด ไม่รู้จะหาคำใดมาเปรียบเปรยได้นะครับ เพราะนั้นเมื่อท่านอยากจะร้องเพลงทูลทองใจท่านก็ ฟังเพลงทูลทองใจนะง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลาเป็นปีหรือหลายๆปีนะครับกว่าจะได้ร้องได้หลายๆคนนะครับการร้องเพลงได้หลายคนหลายแนวหลายนักร้องเนี่ยจะได้เปรียบ เมื่อเราไปสมัครห้องอาหารเนี่ย ถ้าเราร้องได้แนวเดียวคนเดียวนี่โรงอาหารเขาก็ไม่อยากรับ แต่ถ้าเราร้องได้เป็น10แนวหรือ20แนว20นักร้อง เราร้องได้หมดนี่ห้องอาหารหรือสวนอาหาร เขาก็จะให้ท่านร้องแน่นอนนะครับ นี่แนะนำสำหรับน้องๆลูกหลานที่ว่าอยากจะเอาดีทำเป็นนักร้องนะครับ ตอนนี้โควิดก็ซาลงก็ร้านอาหารก็เริ่มกลับมาเปิดนะครับ ก็ท่าน ร้องได้หลากหลายแนวหลากหลายนักร้องนี่ก็แน่นอนนะ ร้านอาหารเขาก็ต้องการ นะครับฝึกต่อไป นะครับไม่มีอะไรสาย อยู่ที่ความตั้งใจความมุมานะความชอบนะครับ การร้องเพลงเนี่ยไม่มีกำหนดเวลาแน่นอนตายตัวนะครับแล้วแต่ว่า ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับ การร้องเพลงให้ไพเราะเนี่ยใครๆก็ร้องได้นะครับอย่างที่บอก ใครๆก็ร้องได้เพลง แต่ร้องแล้วเพราะไหมเพราะแค่ไหน เพราะ จนคนฟังแล้วอยากฟังอีก หรือ เพราะขนาดว่าคนที่ได้ยินท่านร้องไม่เห็นท่าน ไม่เห็นตัวท่าน จนกระทั่งเดินมาถึงหน้าบ้านท่านเห็นท่านกำลังนั่งร้องและยืนร้องอยู่ เขาจะหันมา แล้วอุทานกันว่าปัดโธ่นึกว่าเปิดแผ่นนั่นนะถือว่า <laughs> ถึงจุดแล้วถึงจุดสำเร็จแล้วนะครับ คือร้องให้แบบว่า ใกล้เคียงต้นฉบับนะครับ ร้องให้ใกล้เคียงต้นฉบับเสียงไม่เหมือนไม่ต้องไปสนใจนะครับเสียงของเราเนี่ยแท้ๆเลย เอาเทคนิคอักขระจังหวะและทำนองของต้นฉบับมานะครับ ฟังหลายๆเที่ยวถ้ายังไม่ชำนาญฟังหลายเที่ยวร้องตามร้องตามร้องตามไปผมนี่เฉพาะเพลงของครูทูลนี่ ผมฟังเป็นร้อยเที่ยวพันเที่ยว กว่าจะร้องได้ดีในถึงปัจจุบันนี้นะครับใช้ความพยายาม นะครับ ถ้าเรารักจะเป็นนักร้องไม่ว่าสมัครเล่นหรือจะไปเป็นอาชีพนะครับ อยู่ที่การฝึกซ้อมนี่หาความรู้จากผู้รู้นะครับว่า วิธีการร้องอย่างไรเนี่ยสำคัญที่สุดการร้องเพลงทุกแนวไม่ว่าลูกทุ่งลูกกรุงนะครับ วิธีการร้องที่สำคัญที่สุดนะครับวิธีการร้อง ของนักร้องที่เราจะเอามาเป็นต้นแบบเนี่ยต้องฟังให้ชัดเจนนะวิธีการร้องของท่านร้องอย่างไรนะครับ เทคนิคของแต่ละท่านจะไม่ เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องฟังแล้วก็เอาจำเทคนิคของท่านมาให้ได้การเอื้อนการหยอดการอะไรย้วยเสียงเนี่ยการคำสั้นคำยาว อย่างที่เมื่อวานผมบอกไปคำสั้นคำยาวร้องให้เต็มคำร้องให้สุดคำเนี่ยสำคัญที่สุด เพลงเฉพาะก็คือเราต้องครบ องค์ประกอบนะครับทั้งคำสั้นคำยาว ร้องให้เต็มคำร้องให้ชัดเจนร้องให้เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องไปดัดเสียงทำให้เหมือนต้นฉบับ ของเพลงที่เรามาร้องนะครับเพลง จะเพราะก็คือเพราะเองจากเสียงของเราแท้ๆนะครับ ธรรมชาติ ร้องให้เป็นธรรมชาติเอาให้ถูกจังหวะอักขระทำนอง ช่องดนตรีอะไรเงี้ยต้องฟังให้ชัดๆนะครับ สำหรับคนที่ยังร้องใหม่ๆนะครับสมมติว่าขึ้นเวทีนี่ เมื่อจังหวะยังไม่แม่นนะครับ ขอแนะนำมือขวาถือไมค์มือซ้ายแล้วก็เคาะเคาะไป ข้างๆตัวนะเคาะจังหวะ ก็เรียกว่าเก็บจังหวะ เพราะคนที่ร้องใหม่ๆแล้วจังหวะอาจจะยังไม่แม่นนะครับ มือขวาถือไมค์มือซ้ายแล้วก็เคาะเคาะจังหวะไปนะครับ ไม่มีใครเห็นไม่ใครรู้ครับ อยู่ที่ความพยายามนะครับน้องๆฝึกต่อไปอยากจะร้องเพลงได้หลากหลายง่ายๆ ฟังต้นแบบต้นฉบับ ของเพลงที่เราจะเอาท่านมาเป็นแบบนะครับ ฟังให้ขึ้นใจ แล้วก็ร้อง ไม่อัดคลิปก่อนร้องธรรมดาก่อนร้องไปให้คล่องดีแล้วก็แม่นดีแล้วก็อัดคลิปเลยนะครับ ให้พวกดูพวกบอกโอ้ เดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลแล้วนี่ <laughs> ส่งไปลงเฟซลง YouTube ถ้ามีคนเข้ามาดูเข้ามาเม้นก็โอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็หานักร้องท่านต่อไปที่ท่านอยากจะร้อง เยอะแยะนะครับนักร้อง ต้องลูกกรุงและลูกทุ่ง เลือกเอาเลยตั้งแต่ยุค 60 ปี ลงมายุค 30 40 ปี 50 ปีนี่มีให้เลือกมากมายนะครับ ขอให้ใช้ความพยายามนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นไม่ใช่ <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมตามมาครับพี่น้อง นะครับ อย่างที่แอดคาราบาวเคยบอกว่า ความสำเร็จ อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรามีความพยายาม ความสำเร็จจะต้องมาหาตัวเรา ครับนี่คือ ปรมาจารย์ทางเพลงเพื่อชีวิตนะครับ ซึ่งน่าเสียดายเดือนเมษายนนี่ก็ ท่านจะยุบวงแล้ว ก็คงจะเป็นตำนานที่ให้คนจดจำไปนะครับ คือท่านร้องเพลงมา 40 จะ 50 ปีนะครับ สร้างผลงานไว้มากมายนะครับ เป็นปูชนียบุคคล อีกท่านหนึ่ง เป็นศิลปินแห่งชาติ ในด้านเพลงเพื่อชีวิตนะครับ เป็นแบบอย่างให้แก่น้องๆได้ ทำต่อไปนะครับ ใครที่จะเป็นนักร้องก็ดูรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นอารุ่นพ่อว่า ท่านเหล่านั้นดำเนินชีวิตมาอย่างไร ใช้ความมานะพยายามฝึกฝนฝึกซ้อมมาอย่างไรนะครับ ขอพยายามต่อไปนะครับวันความสำเร็จก็อาจจะ ตามมาไม่นานนะครับ ครับคืนนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้มีเรื่องอะไรดีๆ แล้วจะกลับมาพูดคุยกันอีกนะครับ คืนนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข นอนหลับได้เงินตื่น นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ